เป็นยังไงแม่แม่อืมนะ บอสบิ๊กลูกชายเฮาออกมาเว้าแล้ว ลงทุนเมื่อคืนนี้ปิดวิกครั้งแรก ลงทุนรวมทั้งหมดเบิดเท่าใดสองแสนกว่าสองแสนหกกว่าแต่ได้รับเมื่อคืนนี้เด้อเกือบเจ็ดแสนรวมทั้งกลุ่มปิดรวมทั้ง หน้าฮ้านนะคะรวมบ่รวมเกี่ยวกับการขาย แคบหมูหน้างานอีกเด้พี่น้องบ่รวมพวงมาลัยเด้โบย นะอืมนึกมองสั่งสี นะนานจ้างมีคนบอกว่าเอ้าก็จ้างถูกเด็ เออก็เลยมีงานตลอดเพราะเขาวงไงต้องจ่ายแพงอันนี้นะเขาเอิ้นว่ารู้จักตลาด ที่คนดูถูกว่างานฟรีเดะไปเล่นให้เขาฟรีเดะเออคนก็หลายว่างานที่แล้วแต่ในไลฟ์ออนไลน์เขาโทรได้เกือบเจ็ดแสนเออวันที่สามวันที่ยี่สิบห้านะนะฟรีหน้าฮานออนไลน์ทอไดมื้อนี้หน้าฮานร้อยยี่สิบอืมเมื่อคืนเนี้ย หลังฮานร้อยยี่สิบเก้าว้ายฟาดไปสาคอนคอนล้านนะฮะหักต้นทุนแล้วเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือพุ่นนะ เบิ่งเอาการตลาดของเขาแล้วยังซ้ำว้ายนักร้องเขาเพราะมีงานโชว์เดียวเจริญรุ่งเรืองอ่ายูริกติดอาชาติติดอันดับเนาะสามเดือนที่แล้วของน้อง สี่แกมเบิ่งไปเดียนะอ่าปั้นให้ทุกคนแข็งแรงแข็งแกร่งเอ่อมีงานเดินสายเดียวอยากได้สองคนก็เลือกมาเนาะเออจากมีราคาที่ อ่าเจ้าของงานสู้ไหวสังซี่แม่ซี่มีงานตลอดอ่ะเออก็นับเบิงบงใหญ่กับแพงแดธรรมดาเครื่องมันไหลเนาะ แบ่งเฉลี่ยเลือกไปเออก็ตามแหงอันเจ้าของจัดงานเลือกเอานะโบยดีใจกับทุกผู้ทุกคนเด้อนี่นะเขาเอิ้นว่าอย่าดูถูกเงินน้อยอย่าสู่มาเว้าว่าทึกอันทว่าทึกนะเฮ็ดบ่ได้ยังเขานะมีเงินไหลเข้าสู่มือให้ลูกๆเต้าๆเขามีงานทำมีเงินเข้าบ่เว้นแต่ละวันเนี่ยโอ้ยนะสู้เด้อลูกเอ้ยสู้เด้อลูกเอ้ยเงินกำลังไหลมานะฮะเนาะทุกคนแข็งแกร่งรับงานผู้เดียวได้อ่ามีผู้ดูแลวิ่งไป อันแม่แม่ เอฟ ซี ทั่วโลกก็ป้าปลื้มปีติบางทีแม่ฮักเนาะอยากจัดงานอยากเอาลูกฮักมาผู้เดียวหรือมาสองคนว้ายอันเนี้ยมีโอกาสมีโอกาสกันทุกผู้สุคนเดอืมเขาเอิ้นว่าการตลาดบ่มีเงินน้อยบ่คอยวาสนานะอืมให้ก่อน แล้วคอยกอบโกยแล้วได้ใจคนทั่วโลก เด้อพี่น้องขาบอกเลยว่าอันที่คนตำหนิติว่าหมอลำกระแสวงกระแส เออเบิ่งให้ดีแสแบบใดนะแสแบบสวยงามอืมแบ่งเฉลี่ย เอาทุกตลาด ทั้งงานออกทีวีทั้งงานโชว์ทั้งพรีเซนเตอร์ทั้งขายข้าวขายของทั้งมีตัวตนในออนไลน์ทั้งมีแม่ฮักทั่วโลกอุ้ย อืมแมนบ่ผู้ใดเห็นได้อันดับหนึ่งบ่ อ่ะมีให้ยืนยันหน่อยสิอันดับหนึ่งบ่นะคืนเดียวขายตั๋วมื้อเดียวจากวันที่ยี่สิบห้า เนาะอืมมาเมื่อคืนนี้คืนเดียว ตั๋วหลังบัตรสามแสนกว่านะแล้วตีไปวันที่ยี่สิบเอ็ด เอาวันที่สามเอ็ดนี่ฮาโลวีนเด้ วายนะคะ เฮ้ย อย่าสู่ดูถูกนะให้รู้จักเก็บร้อยเก็บสิบอืมเก็บพันเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ไม่ใช่ไปมองว่าเออต้องหลักไว้สูงสูง เนาะเขาก็ท้อกับราคาจ้าง นะฮะอืมแพงไป มันก็สู้โบไหวมันก็ต้องมีรอแต่งานใหญ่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 
Staat gewonnen.
ว่า
Maar staat hier niet.
นี่แหละเขาเอิ้นว่าในห้าง พันล้านในอนาคตจ้า